I'm seeing beauty.
ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตครับผมจากชีวิตที่แบบว่า ทำงานหนักเกินไปไม่หลับไม่นอนพอ มีพี่ปิ่นเข้ามาก็ทำให้รู้ว่า ชีวิตเราก็ต้องแบบมีความสุขบ้าง
Do you wanna dance to the rhythm of your heartbeat? We could take a chance, leave the only one we know. This is the beginning of flying in the unknown. Tell me what you see, tell me.
ขอบคุณที่คอยดูแลเขาเป็นอย่างดี ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเขาทั้งในวันที่มีรอยยิ้มและมีน้ำตา แล้วก็ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นจริง
แล้วก็จากบ้านที่อยู่คนเดียวอย่างรกรุงรัง หญ้าก็สูงเท่าเข่า ห้องหลายๆห้อง สลับนอนไปเรื่อยเปื่อยพอพี่ปิ่นเข้ามาก็คือบ้านก็เป็นสัดเป็นส่วน จากห้องที่เรามีก็กลายเป็นที่เก็บของพี่ปิ่นเยอะมาก ครับผม
Been together for a long, long time. Time goes by so fast. Baby, it ain't been long enough to forget how it began. When I saw you walking down my street, didn't
各位贵宾晚会，今天我们很高兴来你们过来参加我们的晚会，谢谢。
Minutes, hours, years and days, time goes by, but nothing's changed. I feel it that same old way. 'Cause baby, I still love you like I used to, way back in the day.
คนที่เข้ามาในชีวิตครับ แล้วก็ สัญญาว่าจะรักจะดูแลตลอดไป แล้วก็ จะนอนให้เป็นเวลาครับ
By now you know me, baby, even better than I know myself. And I never see no reason for me to want nobody else. Now we've been through some changes, 'cause that's just what life does. But I don't pay no never mind, long as I got you to love. Minutes, hours, years, and days, time goes by, but nothing's changed. I feel it that same old way. 'Cause baby, I still love you like I used to, way back in the day.
บางครั้งผมก็งงว่า เอ๊ะเขา ทำอะไรอยู่ <laughs> นะครับผม แต่ก็การที่มีคู่นี้มาอยู่ด้วยกันผมว่าน่าจะส่งเสริมซึ่งกันและกันและเป็น combination ที่ดีนะครับ
วันที่ทั้งคู่บอกว่า คบหาดูใจกันตกใจแล้วก็ดีใจ เพราะว่าเป็นคนที่บุคลิกคล้ายๆกัน แล้วก็เป็นคนที่น่ารักและขี้เล่นด้วยกันทั้งคู่
I knew you'd fit me like a glove the day I fell in love with the way you said my name.
I know it sounds crazy, baby, try to understand me, please do. Ooh, ooh, ooh. I knew you'd fit me like a glove the day.
ตอนนั้นสิ่งที่ผม รับรู้ได้คือเขามีความอดทนค่อนข้างสูง แล้วก็คาดว่ามีความคาดหวังกับความรักค่อนข้างสูงอะไรเงี้ย แล้วก็วันที่มีน้องเดินเข้ามา ก็ดีใจด้วยครับ แล้วก็บอกว่าเอาชีวิตก็คงมีความสุขได้สักทีนะ อะไรเงี้ยอดทนมานาน แล้วก็ในที่สุดก็เบิกบาน แล้วก็จากนี้ไปก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างดีแล้วกันครับมีสติมากขึ้น ใจร้อนน้อยลงนะครับก็แบ่งปันแล้วก็อภัยกันผมว่าก็
The moon, the stars, the fireflies, they light. It seems as if the world stopped.
จากที่ผมเห็นก็คือเพื่อนผมได้มีรอยยิ้มจริงๆจากใจสักทีก็มีความสุขร่วมไปกับเพื่อนมากๆแล้วก็ขอให้ทั้งคู่ดูแลกันเป็นอย่างดีเป็นกำลังใจให้กันและกันในวันที่มันต้องฝ่าฟันความลำบาก แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะบอกเพื่อนว่ากูรักมึงมาก จริงๆ
I know it sounds crazy, baby, try to understand me, please do. Ooh, ooh, ooh. And I really don't mind waiting as long.
จนถึงวันนี้ดีใจมากๆที่ปิ่นกำลังจะมีครอบครัวขอบคุณโอครับที่ ดูแลปิ่นแสดงความจริงใจแล้วก็เป็นพร อันสวยงามของปิ่น
ก็ขอให้ พี่ทั้งสองครองรักกันนานๆมีความสุขกันมากๆนะคะ พี่โอดูแลพี่สาวแป้งดีๆนะ ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
'Cause every time I see you, life goes bright.
ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันบ้างหรือต่างคนต่างดื้อกันบ้างแต่เฮียก็ไม่เคยโกรธเขานานเลยต่อจากนี้สัญญาว่าจะรักไม่ว่าจะเป็นวันที่มีความสุขหรือวันที่เราลำบาก เราจะไม่ปล่อยมือกัน จะคอยอยู่ข้างๆเสมอจะรักกันทุกๆวันจากนี้และตลอดไปครับ
'Cause every time I see you, life goes by.
ขอบคุณที่ก้าวเข้ามาในชีวิต ก็จะขอสัญญาว่าจะรักแล้วก็จะอยู่ดูแลตลอดไป
Turning round and round, oh, since I found you. 'Cause every time I see you, life goes bright. Like daytime in the middle of the night. It feels as if my mind stopped wandering round and round. Oh, since I found you.